ทำฟอร์มไอ้เหี้ย
เออ เออ ขึ้นจมูกไว้พี่เล่นคนดิพี่เพื่อนเขาเพื่อนไม่ค่อยมีใครครบเลยพี่ชายคนดิเล่นคนดิเล่นเล่นเล่นคนดิพี่เล่นเล่นคนดิเล่นเล่นคนดิพี่เล่นเล่นคนดิจะแบนแบนแบนดีพี่พัดแบนดี เอาเพื่อนมาครับเนี่ยเฉานี่เฉาเฉาเฉาเลยเฉาเฉาเฉาเรามันพูดเอามันเป็นพูดที่ร้ายแรงกว่าเราพี่มันเป็นพูดที่ร้ายแรง หัวอะไร
เหี้ยอะไรมึงอ่ะไอ้สัส
อ๋อ ด่าทำไมพี่ด่าด่าทำไมครับด่าทำไมครับด่าทำไม
มึงอะด่ากูทำเหี้ยอะไรเออ
ด่าทำไมครับมามาเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเลื้อนๆไอ้เหี้ย
โหลเจมส์
ไปคุยอะไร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 ไปคุยด่าอย่างนี้คุยอะไรให้เด็กเหี้ยให้เด็กเหี้ยเด็กต่ำๆรออะไรรออะไรรอรอรออะไรหรอรออะไรหรอรออะไรกูต้องรอพ่อรอแม่ อุ้ยรออะไรรออะไรก็แม่อะไรรออะไรก็แม่อะไรไอ้โง่ไอ้ปัญญาอ่อนอุ้ยไอ้เหี้ยมึงเด็กน้อยอยู่เลยนี่หว่าไอ้สัตว์ไอ้เด็กน้อยไอ้เหี้ยอะไรอะไรอะไรเป็นไรอ่ะมึงเป็นไรอ่ะพ่อมึงตายป่ะ สองหมื่นทำอะไรได้มั่งจริงเล่าดิมาดิสองหมื่นทำอะไรได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ กูตกใจ กูตกใจกูตกใจ
พ่อของเรา
แม่มึงตาย
เขามีกระเป๋าวันพี่ด้วยอ่ะ
แม่มึงตาย
ตายหลังแม่
ไม่ผมด่าคนขับจักรยานพี่ชาย
ผมไม่ได้ด่าด่าเลยร้อย
แม่มึงตาย
ทำฟอร์มไอ้เหี้ย
เออเออขึ้นจมูกไปพี่ขึ้นจมูกไป
บีบหมูน้ำพี่อะไร
บีบหมูพ่อมึงเหรอ
มายังแตกเลยควายสภาพ
บีบหมูกับพ่อ
มันจะบีบหมูทำพี่ ผีเสื้อ มีแต่พวกปัญญาอ่อนเหี้ย เป็นแต่พวกเออเอ้ยคุยว่าไงเอามึงโดนด่า ใช่ครับใช่ครับแล้วแล้วพ่อน้องมีอะไรพี่ป่ะ
โคตรเท่อะ
แล้วครับเมื่อกี้มีคนเปิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนแบบมีพ่อใครตายน้องไม่กินอ่ะ น้องคนส่วนใหญ่คน พ่อใครตายแล้ววะเมื่อกี้เนี่ย เหมือนมีพ่อใครตายสักคนเลยอ่ะ แม่พวกมึงตายเหรอ สนามแข่งนี้ของเราพี่ต่อยตัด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  ต่อยตัด
พ่อมึงอ่ะ
พี่ด่าพ่อกันดิด่าพ่อกันทำไมด่าทำไม
ขอโทษขอโทษ
ด่าทำไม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  เด้งสวน King of เด้งรู้จักปะรู้จัก King of เด้งปะกระจอกขยะ เล่นด้วยคนดิพี่เล่นด้วยคนดิพี่เพื่อนเขาเพื่อนไม่ค่อยมีใครครบเลยพี่ชาย
ตัดมันตัดมันโก
ตัดไปตัดไปน้องตัดยาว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 สวยสวยสวยน้องตัดไป เล่นด้วยครับเล่นโอ้ยพี่เด้งกันเล่นกันจ้าเด้งกันจ้ายาวครับพี่ยาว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 ไปพี่ยาวไปเพื่อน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  ด้วยคนพี่ด้วยคนดิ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 สวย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 ตายตายหมดตายหมด เด้งไป เด้งไปน้องเด้งไปดิเด้งไปหมัดหมัดกูออกจัดอะหมัดกูออกจัดอะหมัดกูออกจัดอะ ยาวช่วยตัดพี่ตัดให้
ไม่ไม่ขอเล่นก่อน
ไม่ไม่ผมตัดให้ผมอยากผมอยากเล่นด้วยผมอยากเล่นด้วยพี่ผมไม่ค่อยมีเพื่อน ตัดแล้วครับ เอาเลยพี่ด้วยคนดิ
ตัดให้
ตัดให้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 สนามแข่งนี้เป็นของเราเว้ยสนามแข่งนี้เป็นของเราเว้ย โอ้ยด่าพ่อกันพี่แบนนะ
ดาราแรงดาราแรง
ด้วยคนดิพี่ด้วยคนได้ป่ะด้วยคนดิด้วยคนดิด้วยคนดิ
มาดิ
ได้ได้ด้วยคนดิพี่เล่นด้วยคนดิเล่นด้วยคนดิพี่เล่นด้วยคนดิพี่เล่นด้วยคนเล่นด้วยเล่นด้วยหน่อยพี่เล่นด้วยคนเฮ้ยสั่งคุยอ่ะคุยอ่ะ
เฮ้ยมึงเงียบปากดิน้อง
เอ้าใครน้องพี่ปีสี่อะนะ
ปีห้าแล้วดิ
ไปเรียนไม่จบยี่ชั้นต่ำ ไอ้สัตว์ไหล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 ดิควาย ของกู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 โดม ไม่ไม่กูจะเอามึงกูจะเอามึงกูจะเอามึง เฮ้ยเช็คไอพีเครื่องมาดิตามมาถึงบ้านนี้ตามมาถึงบ้านนี้เช็คไอพีเครื่องนี้เอ้ยเอ้ยหยุดหยุดเอ้ยหยุดหยุดเฮ้ยกูเช็คไอพีเครื่องนี้กูเช็คไอพีเครื่องนี้อ้าวไอ้เหี้ยนี่อยู่กรุงเทพไอ้เหี้ยนี่อยู่กรุงเทพเฮ้ยไอ้นี่อยู่กรุงเทพ ไอ้นี่อยู่กรุงเทพไอ้นี่อยู่กรุงเทพเช็คไอพีเครื่องก่อน เดี๋ยวไปหาถึงบ้าน ใครคือเก๋ตัวจริง มีแต่พวกลื้นฮัลโหลครับพี่ชายครับพลทหารครับ มันมีเสียงอะไรมาไม่รู้ครับตรงนู้นนะพี่น้องพี่พี่ทหารสกัดหน่อยพี่พี่ทหารสกัดหน่อยพี่
นี่นี่จำได้เปล่าจำเสียงได้เปล่า
จำเสียงพ่อมึงกูไม่รู้จักมึงไอ้คุยไปไกลไป จิ้มหน่อยน้องพี่พาเพื่อนมาเต็มเลย โอ้เต็มเต็มวันนี้ เดี๋ยวเนี่ย กูจะเปิดเดี๋ยวแบนแบนแบนดีพี่พัดแบนดี จะตาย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  กูดีไม่ได้ไม่ได้กูดีไม่ได้ไม่ได้
ปวดหัว
กูจะตายกูจะตายกูจะตายพาเพื่อนมาครับพาเพื่อนมาครับเนี่ยเฉานี่เฉาเฉาเฉาเลยเฉาเฉาเฉาเรานี่เฉาเฉาเฉามาเพื่อน กูจะกูจะระเบิดกูจะอ้วก ฮัลโหลเธอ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  กูก็อยากคุยกับพวกมึงแหละ อัพอัพ อัพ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  กูจะตาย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  กูจะตายเฮียกูจะตายยัดแม่
เจ็บหัว
ไปพา พี่มันพี่มันมีตัวเฟลก๊อตไหมมันมันมีตัวเฟลก๊อตไหมแฮนเฮียอะไรเนี่ยพี่ผมจะอ้วกผมจะอ้วกพี่ผมจะอ้วกแม่งแม่ง พี่เจ็บหูแต่ผมจะอ้วกว่ะพี่ อันนี้อะไรยูซี่ไหนเนี่ย มึงเจนไหนเนี่ยกูต่อยนะ อ้าว
เอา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 
เอาไอสัตว์เอา มาละ มีคนมาละ มีคนมาแล้วเนี่ยพี่ได้ยินเสียงไกลๆปะ พี่ได้ยินเสียงยี่อะไรไกลๆปะ
ยี่แล้วขยันด้วยนะขยันเปิดด้วยนะ
ไอ้กูไม่ได้ไอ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 ้ โอ้กูวับมาตรงนี้กูก็เจอกูวับมามึงก็ยังเจอแม่งอีกอีกเย้ย เฮ้ยพี่
ไอ้หัวฟักทองนี่เขาว่างนะเขา
เราเราเราต้องหาจักรยานเราต้องหาจักรยานโอ้กูเจอไอ้เฮียนี่ ไอ้เฮียนี่ก็เปิดดีว่ะไอ้สัตว์ พี่พักกูจะตายเฮียกูจะตายพี่เราพร้อมรบไหม เรามาเราพร้อมรบพี่ควักอาวุธพี่ซื้ออาวุธเร็วๆเราจะพร้อมรบกับพวกเฮียนั่นแหละมานี่ พวกเฮียแม่งโดนกู ไอพี่มันมีอาวุธที่ร้ายแรงกว่าเรามันมันมีอาวุธที่ร้ายแรงกว่าเราพี่มันมีอาวุธที่ร้ายแรง เว้ย โดนพี่ เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
ปิดก่อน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 
มึงเพื่อนกูว่ามึงเพื่อนกูว่ามึงเพื่อนกูน้องปิดก่อนพี่โอนให้พี่โอนให้พันหนึ่งโอเคน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรพี่โอนให้พันหนึ่งน้องชื่ออะไร หยุดแม่มึงดูอาวุธมาดิมันเราจะชนะได้ไงวะพี่ไอ้เหี้ยไอ้ข่วย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่ปล่อยปล่อยพี่ลงไงวะปล่อยลงไงอะ มาแล้วไอ้ยมึงยิงมาดิมึงฆ่ามันดิมึงฆ่ามันดิมึงฆ่ามันตี ดูแม่งดิพ่อมันตายเปล่าวะพ่อมันสิ้นสิ้นชีพเปล่าวะไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้โหมึงด้วยเหรอมึงอีกเหรอ เว้ย โอ้โหเจอแม่งอีก สมองสมองจะระเบิด
พี่เจมไปเร็วพี่เจมไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยมึงช่วยกันกูให้หน่อยดิมึงช่วยกันกูให้หน่อยดิ
อย่างแกว่ง
มึงกันกูให้หน่อยดิมึงกัน พี่เจอกันโอจีเจอกูไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ กูไม่ไหว กูกูอะแม่งเสียงแม่งดันขึ้นมาตรงหน้าอกอะ